AMARIN TV.
สวัสดีค่ะ กูรูจราจรกับธีรนุชยอดนุ่นค่ะ มาพร้อมกับข้อมูลสภาพการจราจรในเย็นวันนี้นะคะ ที่บริเวณที่เขาจัดงานตรุษจีนกันค่ะ แล้วก็จะมีพี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะ เดินทางไปไหว้พระขอพร นั่นก็คือที่วัดเล่งเนยี่ หรือวัดมังกรกมลาวาสนั่นเอง พี่น้องประชาชนเดินทางไปคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ ส่งผลนะคะให้การจราจรบนถนนเยาวราชแล้วก็ถนนเจริญกรุงค่ะมีการจราจรที่ค่อนข้างที่จะหนาแน่น ถ้าเกิดว่าช่วงตรุษจีนนี้คุณไม่มีธุระแถวนั้น แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะคะ พูดถึงเยาวราชค่ะ วันนี้เนี่ยกูรูจราจรของเราเองเนี่ยนะคะ ก็ไปตรวจสอบสภาพการจราจรบริเวณที่มีการจัดงานตรุษจีนเยาวราช ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เลยค่ะ สภาพการจราจรในช่วงเวลานี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปติดตามกับกูรูจราจรในพื้นที่คุณเฉลิมสิริหนูดีค่ะ
ชินเหนียนควายเล่อค่ะคุณผู้ชมคะกูรูจราจรกับเฉลิมศรีค่ะในช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ถนนเยาวราชค่ะซึ่งในขณะนี้นะคะได้ทำการปิดการจราจรนะคะมาตั้งแต่วงเวียนโอเดียนนะคะมาจนถึงซุ้มประตูทางเข้าค่ะเพื่อจัดเตรียมซุ้มสินค้าค่ะที่จะให้เปิดบริการในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะซึ่งในขณะนี้นะคะยังคงมีประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะทยอยเดินทางไปสักการะเจ้าแม่กวนอิมเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะและสำหรับเส้นทางนะคะที่ยังคงเปิดให้ใช้บริการนะคะนั่นก็คือเส้นทางจากถนนเจริญกรุงค่ะเพื่อที่จะเลี้ยวเข้ามายังถนนเยาวราชนะคะจากซุ้มประตูนี้นะคะยาวไปนะคะจนสุดนู่นเลยค่ะซึ่งการจราจรนะคะจะเปิดให้บริการนะคะตั้งแต่เวลานี้ค่ะไปจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะก่อนที่จะปิดให้การปิดการจราจรลงนะคะเพื่อที่จะจัดงานชัยนาทาวเยาวราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองค่ะและสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการใช้เส้นทางนี้ในการสัญจรไปมาหรือต้องการที่จะมาเดินเที่ยวชมนะคะที่งานตรุษจีนเยาวราชนะคะก็ขอให้ใช้ระบบการขนส่งสาธารณะ เอ็ม อาร์ ที จะได้รับความสะดวกกว่านะคะเพียงท่านนะคะลงที่สถานีหัวลำโพงแล้วเดินเท้าต่อมาไม่ถึงสิบนาทีเท่านั้นค่ะและนี่นะคะก็คือสภาพการจราจรโดยรวมค่ะบริเวณถนนเยาวราชในช่วงเย็นวันนี้ค่ะช่วงนี้กลับไปที่คุณธีรนุชค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ สิบเก้าถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะสำหรับเทศกาลตรุษจีนเยาวราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใครสนใจก็เชิญได้เลยค่ะ พักกันครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามห้าอันดับเส้นทางวิกฤตในเย็นวันนี้ค่ะ
อมรินทร์ Baby and Kids Fair ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาคมนี้ มาช็อปกันให้เพลินสุดๆ กับสินค้าเพื่อแม่และลูกน้อยลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ งานเดียวที่ครบทุกสิ่งจุใจกว่า สามร้อย บูธ สนุกกับการแข่งคลานดุกดิกเดินต่อแตะ ประกวดแม่ท้อง ประกวดหนูน้อยขึ้นปก Real Parenting แฟชั่นโชว์นายแบบนางแบบวัยน่ารัก อมรินทร์ Baby and Kids Fair ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม อมรินทร์ครีเอท
ถึงเวลาของห้าอันดับเส้นทางวิกฤตในช่วงเย็นวันนี้กันแล้วนะคะเราจะเริ่มต้นกันที่อันดับที่ห้าเลยค่ะนั่นคือถนนพระรามสี่นะคะจากแยก สารแดงค่ะมุ่งหน้าแยกวิทยุนะคะไปใต้ด่วนพระรามสี่ค่ะปริมาณรถหนาแน่นค่ะการจราจรเคลื่อนตัวได้ช้ามีท้ายแถวอยู่ที่แยกสามย่านนะคะ อันดับที่สี่เป็นถนนสาทรใต้ค่ะจากแยกวิทยุมุ่งหน้าแยกสุรศักดิ์ปริมาณรถมากการจราจรเคลื่อนตัวได้ช้าค่ะตามจังหวะสัญญาณไฟจราจรนะคะ อันดับที่สามเป็นถนนราชดำริจากแยกราชประสงค์มุ่งหน้าแยกประตูน้ำปริมาณรถมากค่ะการจราจรเคลื่อนตัวได้ช้าเช่นกันท้ายแถวชะลอตัวอยู่ที่แยกราชประสงค์ค่ะ อันดับที่สองค่ะเป็นถนนเจริญกรุงจากแยกสำยอดมุ่งหน้าแยก เอส เอ บี ไปหัวลำโพงการจราจรติดขัดนะคะสลับหยุดนิ่งเลยค่ะสาเหตุก็เนื่องมาจากพี่น้องประชาชนที่เดินทางไปไหว้พระขอพรที่วัดมังกรกมลาวาสนั่นแหละค่ะสำหรับอันดับที่หนึ่งค่ะวิกฤตที่สุดในช่วงเย็นวันนี้คือเส้นทางของรามคำแหงฝั่งขาออกนะคะ จากแยกคลองตันค่ะมุ่งหน้าแยกรามคำแหงต่อเนื่องไปที่หน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงปริมาณรถมากการจราจรเคลื่อนตัวได้ช้าท้ายแถวชะลอตัวอยู่ที่แยกรามคำแหงค่ะ คำแนะนำในเรื่องของเส้นทางเลี่ยงนะคะให้คุณเลี่ยงรามคำแหงแล้วไปใช้พัฒนาการขาออกหรือสะพานพระรามขออภัยค่ะหรือถนนพระรามเก้านะคะแล้วขึ้นสะพานลอยเพื่อข้ามศรีนครินทร์ค่ะไปเชื่อมกรุงเทพกรีฑาราชพัฒนาแล้วก็เคหะร่มเกล้านะคะใช้เส้นทางดังกล่าวจะได้รับความสะดวกกว่ามากค่ะช่วงนี้พักกันครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ
แผ่นดินไหวภาคเหนือ อาถรรพ์เลขเจ็ดทำเตียงหักสอบปิดตำนานรักรอบสอง หนุ่มสาวแห่ขอลูก อุ๊ยป้าเขามาขอลูกกันค่ะ น้ำท่วมทางภาค มาได้ไงเนี่ย พี่พี่หนูไปด้วย รู้ข่าวแม่นยำพร้อมกัน
เอ็ม ทู เอฟ แจกฟรีทั่วประเทศแล้ววันนี้
และสำหรับแฟนเพจกูรูจราจรนะคะ นอกจากจะมีข่าวสารด้านการจราจรให้ติดตามกันแล้วเนี่ยค่ะ ยังมีกิจกรรมดีๆ ให้คุณกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันได้เพื่อที่จะสามารถลุ้นเป็นผู้โชคดีได้รับของรางวัลจากทางรายการค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีในวันพรุ่งนี้กับกูรูจราจรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ